สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมารีวิวผลงานของช่างจ่อยนะครับช่างสมหมายนะครับก็บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตรนะครับจัดฟังก์ชันได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับแต่เจ้าของบ้านจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำนะครับห้องครัวเราเติมหลังบ้านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่างจ่อยครับสวัสดีครับช่างจ่อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาชมบ้านหลังนี้หน่อยครับช่างจ่อยครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ
บ้านนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับเนาะกว้างเท่าไหร่ครับนี่ครับหน้าบ้านนะครับ
กว้าง สิบเอ็ด เมตรครับ
สิบเอ็ด เมตรลึก
สิบสาม เมตรครับ
สิบสาม เมตรเนาะวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอหนองพอกใช้เวลาสร้างประมาณกี่เดือนครับนี่ครับ
ประมาณ สี่ เดือน
สี่เดือนครับถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ สูงประมาณกี่เซนติเมตรครับบ้านหลังนี้ครับ
ระเบียงหน้า หกสิบ
ครับ
ตัวในบ้าน เจ็ดสิบ ครับ
ข้างหน้าหกสิบตัวบ้านเจ็ดสิบนะครับ สามขั้นบันไดตรงนี้ก็เป็นเฉลียงยาวเลยนะครับนี่ครับ เฉลียงระเบียงเหล็กกล่องกันตกแล้วก็มีม้านั่งให้ด้วยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นม้านั่งโครงเหล็กกล่องแล้วก็เป็นไม้พื้นเทียมทาสีน้ำตาลสีลายไม้นะครับ เสาตกแต่งตรงนี้ก็ขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยกี่เซนติเมตรครับนี่ครับ
สี่สิบ ครับ
สี่สิบคูณสี่สิบนะครับ
ครับผม
กรุด้วยไม้เทียมไหมครับ
เป็นกระเบื้องครับ
กระเบื้องเหรอครับอ๋อผมนึกว่าแต่เป็นไม้เทียมเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับนี่ท่านผู้ชม
กระเบื้องลาย
ตรงนี้ก็เป็นโคมไฟกิ่งนะครับ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยไม้เทียมอันนี้ไม้เทียมจริงๆนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ผนังจะเป็นสีเทาใช่ไหมครับโอเคครับเราไปชมภายในกันนะครับ นี่ก็เป็นโถงนะครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตรนะครับสามารถทำเป็นห้องน้ำสองห้องนะครับ มีห้องครัวด้วยก็ได้นะครับแต่ความประสงค์ของลูกค้าอยากได้ห้องโถงใหญ่ๆห้องนอนใหญ่ๆห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ นี่คือบรรยากาศห้องโถงนะครับนี่ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมครับช่างจ่อยนี่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี้ห้องโถงสี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ
สี่คูณเจ็ดนะครับและตรงนี้แหละครับจากหน้าประตูมาเลยนะครับ
ตรงนี้ หน้าประตูมาเลยจาก
ไปถึงหลังบ้านเลยนะครับ
หลังบ้านก็คือสิบจุดเจ็ดศูนย์ครับ
สิบ สิบจุดเจ็ดศูนย์นะครับมีสามห้องนอนแล้วก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับเรามาชมห้องฝั่งทางนี้กันก่อนนะครับ ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ครับรู้สึกจะใหญ่มากเลยนะครับ
สี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่อันนี้ถือว่าเป็นห้องที่ยังไม่ใหญ่นะครับมีใหญ่กว่านี้นะครับนี่ครับได้ช่องแสงหน้าต่างบานสไลด์อลูมิเนียมอบขาวนะครับ ประตูอันนี้เป็นไม้
ไม้จริง
ไม้จริงเลยเนาะเป็นลูกฟักนะครับทาสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของช่างจ่อยนะครับ มาสร้างถึงอำเภอหนองพอกเลยนะครับท่านผู้ชมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่มุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ พัดลมนี่อยู่ในงบไหมครับ พัดลมอยู่ในงบไหมครับ
ไม่อยู่ในงบ
ไม่อยู่เนาะอยู่แต่โคมไฟใช่ไหมครับ
ครับใช่
โคมไฟมีห้าโคมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสายไฟเครื่องปรับอากาศนะครับ
ครับ
ลอยไปให้นะครับโอเคครับเราไปชมห้องนอนต่อไปกันครับ ฝั่งตรงข้ามกันนะครับท่านผู้ชม ช่างจ่อยครับนี่ครับห้องฝั่งทางนี้ครับมีสองห้อง
ครับผม
ขนาดเท่ากันไหมครับสองห้องนี้
ห้องนี้ ห้าเมตรยี่สิบห้าคูณสี่เมตร
ห้าเมตรยี่สิบห้าคูณสี่เมตรครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นห้องด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของตัวบ้านนะครับบานกระทุ้งนะครับ ตรงนี้ด้านข้างนะครับ เรามาชมอยู่มุมหนึ่งของห้องนอนนะครับนี่ครับได้เห็นหน้าช่างจ่อยด้วยนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้อง แกรนิโต้ไหมครับ
ใช่ครับ
ผนังเป็นสี ขาวครีมเนาะ
ขาวครีมครับ
โอ้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับเจ้าของบ้านชอบห้องนอนใหญ่ๆห้องโถงใหญ่ๆนะครับ ส่วนห้องครัวก็ต่อเติมหลังบ้านเอานะครับ เราไปชมห้องถัดไปกันครับ นี่ครับรู้สึกว่าผนังมันจะเนียนมากเลยนะครับสกรีนผนังให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ ห้าเมตรยี่สิบคูณสี่
ห้าเมตรยี่สิบห้าแล้วคูณด้วยสี่เมตรครับ
โอ้โหห้องใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ได้ช่องแสงสองด้านนะครับแต่ห้องนี้อยู่ด้านหลังตัวบ้านนะครับ ประตู detail เดียวกันนะครับกระเบื้องก็ขนาดหกสิบ หกสิบนะครับ ผนังสีขาวครีมด้านบนเป็นโคมไฟห้าโคมนะครับดาวไลท์สี่ซาลาเปาหนึ่ง ด้านหลังก็เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับเฉลียงหลังบ้านนะครับต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับ พื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตรนี่ก็สามารถจุห้องครัวได้นะครับท่านผู้ชมห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับ มาชมห้องน้ำกันนะครับมีอยู่หนึ่งห้องนะครับเจ้าของบ้านอยากได้ห้องน้ำแค่หนึ่งห้องนะครับในตัวบ้านนะครับ นี่ครับช่างจ่อยครับเรามาดูห้องน้ำกันนะครับใหญ่อีกแล้วครับขนาดเท่าไหร่ครับนี่
สี่เมตรคูณสองเมตรห้าสิบครับ
โอ้โหสี่คูณสองเป็นห้าสิบตั้งแต่รีวิวมาเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ครับประตูเป็น ยู พี วี ซี ไหมครับ
ครับ ยู พี วี ซี ครับ
ลายลูกฟักเนาะครับเนาะมงกบเป็นไม้จริงใช่ไหมครับ
ไม้จริงครับ
ไม้จริงเนาะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ นี่ครับกระเบื้องผิวหยาบ โซนแห้งนะครับโซนแห้งน่าจะประมาณสองเมตรห้าสิบไหมครับ
ใช่ครับ
เนาะ สองเมตรห้าสิบคูณสองนะ
ครับ
ดูด้วยสายตาใหญ่มากครับนี่ครับ สามารถซอยเป็นสองห้องน้ำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
สวย
แต่ช่องบ้านรวมเป็นห้องน้ำห้องเดียวนะครับท่านผู้ชม สร้างตามใจผู้อยู่นะครับ ด้านบนได้พัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับนี่อยู่ในงบไหมครับเนี่ย
อยู่ในงบ
อยู่ในงบนะครับโคมไฟก็อยู่ในงบหมดนะครับ ช่อง service อยู่ในห้องน้ำนะครับผนังจะเป็นโทนสว่างนะครับเป็นโทนสว่าง ขาวครีมนะครับ เคาน์เตอร์นี่ครับเนี่ยมาชมเคาน์เตอร์กันนะครับ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับลบมุมด้วยนะครับ นี่ครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือจะเป็นฝังอยู่ใต้เคาน์เตอร์นะครับตรงนี้ก็เป็น top นะครับ เบิ้ลผนังมาแถวหนึ่งนะครับชักโครกเป็น one piece นะครับ รายละเอียดผนังนะครับก็ลายประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เรามาชมโซนเปียกกันบ้างนะครับได้ rain shower hand shower นะครับ ก็มีช่อง built-in ด้วยนะครับเอาไว้วางอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับฉากกั้นครับเป็นฉากปูนเลยนะครับ ลืมถามว่าบ้านหลังนี้ก่อผนังด้วยอะไรครับ
อิฐ มอนครับ
อิฐมอญทั้งหลังเลยนะครับอิฐมอญทั้งหลังเลยครับท่านผู้ชม โครงสร้างเป็นคอสลหล่อในที่นะครับ ช่องหน้าต่างอลูมิเนียมอบขาวกระจกพ่นฝ้านะครับ โอเคอันนี้คือรายละเอียดของห้องน้ำรวมมีหนึ่งห้องนะครับขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับสี่คูณ
สองเมตรห้าสิบ
สี่คูณสองเป็นห้าสิบนะครับสามารถซอยเป็นสองห้องน้ำได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าดูไปแล้วใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ โอเคครับเราไปชมด้านหลังกันนะครับอันนี้ก็ไม่อยู่ในงบนะครับ เป็นส่วนต่อเติมนะครับ ก็อยู่ในช่วงต่อเติมเนาะอันนี้ใครจะเป็นคนสร้างต่อครับนี่ครับ
ก็คงจะ
ช่างจ่อยเนาะ
ครับ
ตรงนั้นเป็นอะไรครับตรงนั้นห้องน้ำไหมครับ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำเนาะ ต่อเติมออกมาอีกนะท่านผู้ชมดูเหล็กนะครับโอ้โหโครงหลังคาเหล็ก ถี่มากเลยนะครับ นี่ครับโครงสร้างคอสลอผนังอิฐมอนนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราชมภาพรวมของบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นโถงนะครับ ซ้ายขวามีห้องนอนนะครับตรงกลางเป็นโถงนะครับเป็นโถงตัว L ทรง L นะครับแบบนี้นะครับ โอเคฟังก์ชันไม่เยอะแต่ใหญ่ทุกฟังก์ชันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอตัวลาช่างจ่อยด้วยนะครับ
ครับ
ครับมีเบอร์โทรไหมครับเผื่อคนสนใจครับดูคลิปนี้นะครับ
เอ่อมีครับ ก็เป็นศูนย์แปดหก
ศูนย์ แปด หก
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
สามศูนย์สามเจ็ดครับ
สาม ศูนย์ สาม เจ็ดโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับลาช่างจ่อยด้วยนะครับ
ครับ
ครับลาเจ้าของบ้านด้วยนะครับเจ้าของบ้านชื่ออะไรนะครับ
เอ่อเจ้าของบ้านคุณแม่แม่พุทธา
อ่าพ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ไส้
พ่อใหญ่ใช่เนาะโอ้ขอบคุณนะครับที่เรียกใช้ทีมงานจากบุรีรัมย์นะครับมาสร้างถึงหนองพอกนะครับร้อยเอ็ดนะครับโอ้โหเป็นไงครับช่างจ่อยฝีมือดีไหมครับ
โอ้ยดีดีดี
ดีเนาะอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับนี่จากใจของลูกค้าเลยนะครับเนี่ย
เพราะนั่น
ครับ
สร้างให้ย่างเตรียมที่อีหลีผู้ได้นี่แม่
แม่นบอ
งามคักผู้ได้ก็เห็นว่างามคัก
อ๋อครับครับครับ ฝีมือดีเนาะ
ฝีมือดีคัก
ครับครับก็ดีครับนี่ครับดูสวยงามมากเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหโอเคครับขอตัวลาไปก่อนครับ
ผิดแต่ว่าบ้านบ่ได้อยู่ถนนก็อยู่ถนนนี่โอ้ยขนาด
ครับ ครับสวัสดีครับ